อะไรคือแรงผลักดันให้คนเราอยากทำประกันมากที่สุด จากการสำรวจเราพบว่าแรงจูงใจที่ทำให้คนเราอยากทำประกันชีวิตมากที่สุดคือ การได้ผ่านการรักษาตัวในโรงพยาบาลมาแล้ว และได้จ่ายค่ารักษาไปแล้วเป็นจำนวนมาก ขณะเดียวกันก็ได้ทราบจากแพทย์ว่า โรคที่ได้รับการรักษาไปแล้วนั้น จะมีโอกาสกลับมาได้อีกและ ต้องการให้คุ้มครองโรคที่เป็นมาก่อนแล้ว อย่าให้ความจำเป็นจากโรคร้ายมาบังคับให้คุณต้องมองหาประกัน เพราะหากถึงวันนั้นมันอาจสายเกินไป เชิญมาปรึกษาเราก่อนที่วันนั้นจะมาถึง ข้อมูลเพิ่มเติมไปที่เว็บไซต์ ทู provi dot com ทู provi two dot com ทู provi eight dot com สำนักงานตัวแทนออนไลน์